โอเค แล้วก็จะอาจจะมีปัญหาแก้มตอบนิดหน่อยนะคะ แต่หลักๆก็จะเป็นร่องแก้มเนาะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีปัญหาอะไรยังไงนะคะ ถึงมาพบหมอ
เติมร่องแก้มค่ะ แล้วก็ ให้คุณหมอดูว่าขาดตรงไหนบ้าง
โอเค แล้วก็จะอาจจะมีปัญหาแก้มตอบนิดหน่อยนะคะ แต่หลักๆก็จะเป็นร่องแก้มเนาะก็แบบแฟบๆลงหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าที่เคยเติมไปมันเริ่มหมดแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน อันนี้ก็คือฉีดไปหนึ่งข้างนะคะ จะเห็นว่าอันนี้คือข้างยังไม่ได้ฉีดเนาะ ข้างที่ฉีดแล้วก็คือเต็มสวยขึ้นมาเลยจ้า
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนมากคนจะกลัวเนาะมาหาหมอพลอยอ่ะเราไม่บางทีเราไม่ต้องบอกคุณหมอเขาจัดการให้เลยอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ